สวัสดีครับผมอยู่กับเราในช่อง พลายทองเพชรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีวันงามนะครับผม <laughs> นี่ก็คือ น้องนมโอ้ยไม่ใช่ดิน้องกาแฟนะครับ
เออกาแฟ
โอ้โห อาบน้ำนะครับโดยคุณลำไยนะครับคุณแม่ลำไยของเรานะครับผม ทองเพชรอาจจะมีอาการหวงสระน้ำนะครับผม ดูครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเร็วเอาเร็ว มานะครับมาแล้วทองเพชร ทองเพชรทองเพชร มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 หวงสระน้ำนะครับผม โอ้ นี่ครับหลังจากสกปรกมานาน เหลือเกินบัวหิมะก็อยากมา
เดี๋ยวค่อยเปิด
ดูน้องนะครับ
น้ำตัวนั้นมาใส่
ตัวนี้เขาก็ไม่ได้จ่ายนะครับ เป็น ที่อาบน้ำสุนัขนะครับครีมอาบน้ำ นี่ท่องข้านี่ ยังไงบ้างครับขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับผม คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกหนาว
หนาวมากครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ เอ้ยลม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 
ข้าหมัดนะหมัดเยอะ
ข้ามหมัดด้วยครับเพราะว่าก็อาจจะมีหมัดเยอะ
กลัวมีหมัดนะคะกลัวมีหมัดนะคะ
ใช่แล้ว ก็ค่อยสะอาดแบบนี้บอก ไอ้เหี้ย
ไปเปิดน้ำตัวนั้นเลย
<coughs> ตอนนั้นก็ทองเพชรนะครับ <coughs> นี่ไง มานี่เลย ดูไม่อยากอาบน้ำมาหลบอยู่หลัง สังกะสีนะครับผม สองตัวนี้ไม่อยากอาบน้ำ แล้วก็ดูสภาพดิ โอ้ สภาพนี้รับไม่ได้เลยนะครับแต่ละตัว โดยเฉพาะน้องดมข้นนะครับ เพราะว่าเป็นหมาตัวสีขาวนะครับน้องหมาตัวสีขาว ดูสภาพครับแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่ นุ่มหวาน แต่ส่วนมากนี่นมข้นแหมสงสัยเขารู้โชคชะตาเขาแล้ว ว่าต้องไปอาบน้ำ ไปโดนอะไรมาไม่รู้ครับ เหนียวมากเลย นี่ครับเดี๋ยวก็โดนดูนั่งไว้เหงาเลย <laughs> แสดงว่า <laughs> ตกมันแล้วครับ นี่แหละ <laughs> จะเสร็จแล้ว
ไปไหนเนาะ จ้า
นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นมข้นจะไปไหนมาอาบน้ำก่อนเลย ไปแล้วครับนมข้นแค่นี้ต้องไปตามจับมาแล้ว อุ้ยทองเพชรมันโหดร้ายเหลือเกินครับ วันนี้ก็จับน้องหมา3ตัวอาบน้ำนะครับ
เดี๋ยวอัพทีละตัว
<laughs> ดูสภาพครับ
โอ้ มีทำอันนี้ผม โอ้
<laughs> ดูสายตาครับพอแล้วพอแล้วเช็ดตัวเช็ดตัว มาแล้ว
ยืนก่อน
ยืนก่อนมาเช็ดตัวก่อนนะครับ
หายแล้ว
อุ้ยหายหาย เขาเช็ดตัวแบบนี้เลยวะ อุ้ยอุ้ย น่าจะหนาวนะครับผม
เดี๋ยวใส่เสื้อ เดี๋ยวให้น้องต้าไปเอาเสื้อมาใส่
ใช่เราต้องใส่เสื้อก่อนนะ
เสื้ออยู่ไหน นู่นเสื้ออยู่นู่น เอาผ้าห่มไอ้ผักกระนูสีอันนั้นมันได้พื้นใหญ่ๆ
ไปคุณนะครับนมข้นจะไปอาบน้ำแล้วไม่ต้องมาแอบมาอยู่ตรงนี้เลย โอ้ยสกปรกมากเลยเนาะเราเนี่ย เหม็นมากเลยครับผมไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมา
ไปเล่นอะไรซุกซนที่ไหน
ฮัลโหล อาบน้ำครับวัยรุ่น <laughs> ต่อไปคุณแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะไปจับนมข้นอาบน้ำครับ นี่ครับผมต่อไปนมหวานโดยมีพ่อไว้มาช่วยนะครับในวันนี้ โอ้โห สะอาดมากเลย อ้าวทางนู้นก็นมข้นเสร็จแล้วนุ่น
ใส่เสื้อนะครับ
ต้องใส่เสื้อก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยถอดเสื้อ
นี่ครับผม จับดี <laughs> จับดีๆโอ้ย ก็ทางเราก็ไม่ค่อยรู้จะอาบน้ำหมาเท่าไหร่ครับถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม หรือว่าอาจจะ
มาใส่เสื้อมาเอาเสื้อมาใส่
มีเจ็บเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยครับผม นี่เสื้อ
มา
<laughs> ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ใส่เสื้อก่อน
เดี๋ยว อันนี้ก็
โอ้เสื้อที่นี่ ใส่เสื้อถือโบ อันนี้กาแฟหน่อย
ฝึกกันนะครับไปแล้ว นี่แล้วครับผมจับอีกตัวมาแล้วนมข้น
นมข้นมาแล้ว นมข้นเตรียมตัวมาอาบน้ำได้แล้ว
ดูจากสภาพนู่นไปอาบตรงสายยางไปอาบตรงสายยาง
เดี๋ยวเอาถุงเนาะ
โอ้ตองเพชรก็ดีดเกินไปแล้วครับผมวันนี้ <laughs> พอกำลังเช็ดตัวตัวนี้ครับ เจ้านมหวาน ส่วนแม่ลำไยก็ จะไปอาบน้ำให้นมข้นเป็น น้องหมาที่สกปรกที่สุดเลยนะครับผม
จักไปเล่นอะไรมา
ไม่รู้ว่าประเด็นอะไรมาอาจจะผิวสีดำด้วยโอ้ผิวสีขาวด้วยนะครับ
ไอ้ยา ไม่มีใครอันนี้ให้อ่ะ ไม่มีคนจับให้สยางให้ ตาจับสยางให้ เฮ้ย ไปขุนอะไรมาดอกนี่ เองกับตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ทั้งตัวใหญ่ทั้งซนด้วยครับตัวนี้
เองทำไมไม่อาบน้ำโอ๊ย โอ้ยแรงใหญ่ขนาดเลย เบอร์อีเนี่ยโอ้ย มาพอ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 
เดี๋ยวไปตัดภาพไปที่ตอนเสร็จเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ อาบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมอยู่ในกรงก่อนนะ ให้ตัวแห้งก่อนนะครับผม อย่ากัดกันอย่ากัดกัน
กัดกัน
น้องข้นกับน้องหวานเขาชอบกัดกันไปเลยไม่รู้ครับผม ออกมาครับตัวไหนอยากออกมาก่อน ดูแต่ละตัวครับ <laughs> เฮ้ยตัวนี้ <laughs> น้องสุดนะครับนั่งสั่นอยู่ <laughs> น่าสงสารมากครับ
อันนี้เอาผ่าพี่เรา อันนั้นก่อนนะ
ชักตุก ปูให้แล้ว
เร็ว เร็ว กี่โฮมให้อัน
ผ้า เอาห่มผ้า ห่มผ้าห่มผ้าอุ้ยอุ้ยหายใจไม่ออก
เอาโฮม โอ้ไหน ให้ผ้า เอาห่ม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 
โอ้ หายเลยก็ให้ห่มแบบนี้ไปเลย ไม่ใช่หรอกผมว่า
เอา
<coughs> เอ้ยนอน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 อุ้ยอุ้ยตัวนี้สกปรกกว่าเพื่อนนะครับอาบน้ำเสร็จสะอาดเลย
หนาวแล้วนอนลง มันต้องทำใจเลยแล้ว
หันใจออกอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่าหันใจไม่ออก
โอ้
นี่ครับ
ตุ้มไปจมูก
เฮ้ยอันนี้ตูดใครนอ
ใจออก
ตูดใครเนี่ย แต่คิดว่าหายใจไม่ออกนะ
เฮ้ นั่นเด็กจมูก
อ๋อนี่ครับต้องหายใจออกครับ
หันใจ
แล้วเขาก็ดูดออกมาเองแหละครับผม <coughs>
ร่างจะหันใจออกห่มผ้าให้ใจดี
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
นั่นเด็กจมูกเขา
Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพายเพชรของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ